หมอผี Exorcist เป็นหนังสยองในตำนานนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เล่าเรื่องของเด็กหญิงเรแกนแมคนีลที่ถูกปีศาจพาซูซูสิงอยู่ จนท้ายที่สุดเนี่ยหลวงพ่อเดเมียนคารัสต้องยอมสละชีวิตในวิธีไล่ผีเพื่อช่วยชีวิตเรแกนไว้ นอกจากนั้นนะครับตัวละครที่ยังตามมายังภาคสามก็คือสารวัตรคินเดอร์แมนกับหลวงพ่อโจเซฟไดเออร์ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกับหลวงพ่อเดเมียนคารัสที่เสียชีวิตไปนะครับ เราไปดูเรื่องราวของภาคสามกันต่อเลยละกัน
ซึ่งเป็นเรื่องราว สิบห้า ปีต่อจากภาคแรก
ในภาคสามเนี่ยเริ่มเรื่องมาสารวัตรคินเดอร์แมนเนี่ยจะนั่งมองดูภาพของบาทหลวงเดเมียนนะครับที่เคยร่วมกันไล่ผีเพื่อช่วยชีวิตเด็กหญิงเรแกนจนหลวงพ่อเดเมียนฮะเสียชีวิตไปในภาคที่หนึ่งในวันต่อมาสารวัตรคินเดอร์แมนได้นัดเจอกับบาทหลวงไดเออร์นะครับซึ่งทั้งคินเดอร์แมนและไดเออร์เนี่ยก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันกับบาทหลวงเดเมียนพระเอกในภาคแรก และคินเดอร์แมนเนี่ยได้เล่าให้บาทหลวงไดเออร์ฟังว่าตอนเนี้ยเขาเจอคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือเด็กที่ชื่อคินทรีนะครับ อ่าเป็นเด็กที่ทำงานที่คลับของสถานีตำรวจ ซึ่งคดีเนี้ยเป็นการฆาตกรรมที่ทารุณมากนะมีการตัดหัวแล้วก็เอาหัวเสียบไว้ที่รูปปั้น หลังจากนั้นก็เกิดคดีฆาตกรรมติดๆขึ้นมานะครับคราวนี้เกิดขึ้นในโบสถ์เหยื่อรายใหม่ก็คือบาทหลวงคานาวาน ถูกฆ่าตายขณะที่กำลังรับฟังผู้มาสารภาพบาปนะครับวิธีสังหารและลักษณะการตายของบาทหลวงคานาวานเหมือนกับเด็กคินทรีเลยทำให้สารวัตรคินเดอร์แมนเนี่ยค่อนข้างแน่ใจว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ในวันต่อมาบาทหลวงไดเออร์นะครับป่วยต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล สารวัตรคินเดอร์แมนก็เข้าไปเยี่ยมบาทหลวงไดเออร์หลังจากนั้นเนี่ยคินเดอร์แมนก็กลับไปสืบคดีต่อทีมสอบสวนแจ้งว่าจากการตรวจสอบลายมือในที่เกิดเหตุนะฮะลายมือของฆาตกรทั้งสองคดีเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันแสดงว่าฆาตกรมีหลายคน แล้วมันสร้างความงุนงงให้กับสารวัตรคินเดอร์แมนเป็นอย่างมากนะครับ เช้าวันถัดมาสารวัตรคินเดอร์แมนได้รับแจ้งว่าบาทหลวงไดเออร์ผู้ที่เขาเพิ่งไปเยี่ยมเมื่อวานเนี่ยถูกฆ่าตายในโรงพยาบาล แถมฆาตกรยังเอาเลือดของเหยื่อเนี่ยเขียนชื่อหนังที่บาทหลวงไดเออร์ชอบดู คือ It's a Wonderful Life นะครับ ซึ่งไอ้คนเขียนเนี่ยสะกดคำว่า Wonderful ผิด ด้วยการใช้ L สองตัว ซึ่งเป็นพฤติกรรมแบบเดียวกับที่เจมินายฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกประหารไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับเขียนผิดแบบนี้ สารวัตรคินเดอร์แมนจึงได้สอบสวนพยาบาลจูลี่นะครับซึ่งเข้าเวรในช่วงเวลาเกิดเหตุ แล้วจูลี่เนี่ยให้การว่าเห็นมิสซิสเคเลียเดินอยู่บริเวณที่เกิดเหตุในช่วงเวลานั้นพอดี แต่ติดที่ว่ามิสซิสเคเลียเนี่ยเป็นคนไข้ความจำเสื่อมแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นเนี่ยสารวัตรคินเดอร์แมนแกก็ เดินสำรวจโรงพยาบาลไปรอบๆนะครับ โดยมีด็อกเตอร์เทมเพิลนะครับอาสาพาเดินไป จนทั้งคู่ไปถึงหอผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ด็อกเตอร์เทมเพิลเนี่ยก็พาเข้าไปดูข้างใน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประตูเข้าออกอัตโนมัติที่แน่นหนามาก ขณะที่คินเดอร์แมนมองดูรอบๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งเรียกชื่อเขา
Bill.
ซึ่งชายคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่โดนขังเดี่ยว และแท้จริงก็คือบาทหลวงเดเมียนนะครับ พระเอกในภาคแรกที่สละชีวิตในพิธีกรรมไล่ผี หลังจากนั้นนะครับ ทีมตำรวจและทีมแพทย์ก็ปรึกษากันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในโรงพยาบาล ในตอนนี้ สารวัตรคินเดอร์แมนจะเปิดเผยว่าลักษณะของการฆาตกรรมทั้งสามรายที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นลักษณะเดียวกันกับฆาตกรเจมินาย ชื่อจริงคือเจมส์วีนามุน และไอ้หมอเนี่ยก็ถูกประหารไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อนแล้ว แล้วคินเดอร์แมนก็ให้ความเห็นว่าทั้งสามคดีเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับคนที่มีพฤติกรรมเลียนแบบฆาตกรเจมินาย เพราะเมื่อ สิบห้า ปีก่อนเนี่ยทางตำรวจได้ให้ข้อมูลกับสื่อแบบไม่ตรงกับลักษณะที่ฆาตกรได้ทำไว้นะครับ เช่นในสื่อจะออกข่าวว่าฆาตกรเจมินายเนี่ยจะทำสัญลักษณ์ไว้กลางหลังของเหยื่อเสมอ ในขณะที่ฆาตกรตัวจริงนะฮะจะทำสัญลักษณ์ไว้ที่ฝ่ามือซ้ายของเหยื่อแทน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลเฉพาะตำรวจที่ทำคดีถึงจะรู้นะครับ ทั้งนี้เพื่อเอาไว้คัดแยกคนที่อ้างตัวว่าเป็นฆาตกรเจมินายนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการสอบสวน และชื่อของเหยื่อเมื่อ สิบห้า ปีก่อนจะขึ้นด้วยตัว เค เสมอ เช่น คาร์ล ซึ่งเป็นชื่อของพ่อฆาตกรเจมินายในอดีตนะครับ ส่วนสามรายล่าสุดเนี่ยก็จะมีเด็กคินทรี บาทหลวงคานาวาน แล้วก็บาทหลวงไดเออร์เนี่ยแกจะมีชื่อกลางคือเควินไดเออร์ ก็กลายเป็นว่าสามรายล่าสุดก็มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษร เค เหมือนกันเหมือนกับคดีเมื่อ สิบห้า ปีก่อน และเมื่อสอบสวนไปเรื่อยๆนะครับคินเดอร์แมนจะพบว่าเหยื่อทั้งสามคนมีจุดเชื่อมโยงกันในเรื่องของการไล่ผีจากเด็กหญิงเรแกนเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว โดยแม่ของเด็กคินทรีนะครับเป็นคนแปลภาษาประหลาดที่เรแกนพูดออกมานะครับในภาคแรก รายที่สองคือบาทหลวงคณาวานเนี่ยก็เป็นคนอนุมัติให้บาทหลวงเดเมียนทำการไล่ผีจากกรณีเด็กหญิงเรแกนนะครับ ส่วนรายที่สามเนี่ยคือบาทหลวงไดเออร์เนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกับบาทหลวงเดเมียนเลย แล้วก็ยังเป็นบาทหลวงประจำครอบครัวของเด็กหญิงเรแกนด้วย
ในขณะเดียวกันนะครับบาทหลวงพอลมอร์นิ่งซึ่งเป็นบาทหลวงประจำโรงพยาบาลเนี่ย ซึ่งเขาคนนี้เคยทำพิธีไล่ผีในฟิลิปปินส์จนเกิดผมขาวโพลนในชั่วข้ามคืน บาทหลวงมอร์นิ่งก็รู้สึกได้ถึงนิมิตการมาของปีศาจพาซูซูนะครับจนนกที่เขาช่วยเหลือไว้อะถึงกับตายเลยแล้วก็ทำให้ไม้กางเขนที่แขวนบนผนังเนี่ยตกลงมาแล้วก็ปนเปื้อนเลือดในฉากเนี่ยบาทหลวงมอร์นิ่งก็รับรู้ได้ถึงความชั่วร้ายของปีศาจตนนี้ละ ตัดกลับมาที่การสอบสวนคดีที่โรงพยาบาลนะครับตำรวจพบลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุซึ่งลายนิ้วมือเนี่ยก็เป็นของมิสซิสเคเลียแต่ถึงแม้ว่าจะนำมิสซิสเคเลียมาสอบสวนเนี่ยนางก็พูดจาไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาเป็นคนป่วยโรคอัลไซเมอร์นะครับ แล้วสารวัตรคินเดอร์แมนก็คิดว่ามิสซิสเคเลียเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นฆาตกรได้หลังจากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์เทมเพิลก็มาแจ้งให้คินเดอร์แมนทราบว่าคนที่คินเดอร์แมนเห็นในหอผู้ป่วยจิตเวชนั้นน่ะทางโรงพยาบาลได้รับตัวเข้ามารักษาตั้งแต่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วโดยไม่รู้ที่มาที่ไปของชายลึกลับคนนี้แต่ชายผู้นี้เนี่ยก็เริ่มมีอาการดีขึ้นจนได้สติเมื่อประมาณ สี่ สัปดาห์ก่อนและชายลึกลับผู้นี้ก็ได้บอกกับดรเทมเพิลว่าเขาอ่ะคือฆาตกรเจมินาย หลังจากนั้นสารวัตรคินเดอร์แมนนะครับจึงได้เข้าไปคุยกับชายลึกลับคนนี้หลังจากเห็นหน้าค่าตาแล้วคินเดอร์แมนก็เห็นว่าชายลึกลับคนนี้หน้าตาเหมือนบาทหลวงเดเมียนเพื่อนของเขาที่เคยเสียชีวิตมาก่อนคินเดอร์แมนเลยถามว่าเขาคือบาทหลวงเดเมียนใช่ไหมแต่ชายลึกลับตอบว่าข้าไม่มีตัวตนแต่ก็มีอยู่มากมายซึ่งคำพูดนี้นะครับคนที่ดูภาคแรกมาก็พอจะจำได้ว่ามันคือคำพูดของปีศาจพาซูซูตอนเข้าสิงเด็กหญิงเรแกนชายลึกลับคนนี้ยังพูดถึงความลับในการสืบสวนคดีที่ไม่มีคนอื่นรู้นอกจากสารวัตรคินเดอร์แมนด้วยและพูดถึงลักษณะของการฆาตกรรมเหยื่อของฆาตกรเจมินายในอดีตได้อย่างถูกต้องเลยจากบทสนทนาครับเราจะทราบได้ว่าปีศาจพาซูซูทำให้ร่างกายของบาทหลวงเดเมียนเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งและมันเอาวิญญาณของฆาตกรเจมินายมาใส่ในร่างของเดเมียนอีกด้วยก่อนคินเดอร์แมนกลับนะครับฆาตกรเจมินายในร่างของบาทหลวงเดเมียนเนี่ยก็ยังขู่เขาด้วยว่าให้ไปบอกสื่อมวลชนนะว่าฆาตกรเจมินายยังไม่ตายและอยู่ในร่างของเดเมียนไม่งั้นมันจะเล่นงานคินเดอร์แมนด้วยอีกคนหนึ่ง ในคราวนี้ฮะเราจะเห็นว่าในหนังเนี่ยมันจะสลับตัวนักแสดงไปมาระหว่างบาทหลวงเดเมียนกับฆาตกรเจมินายเพื่อแสดงให้คนดูเข้าใจว่าบางครั้งชายลึกลับคนนี้ก็คือบาทหลวงเดเมียนบางครั้งก็เป็นฆาตกรเจมินายซึ่งถูกปีศาจพาซูซูจับมาอยู่ในร่างเดียวกัน แล้วจุดประสงค์ของพาซูซูเนี่ยมันทำเพื่อเป็นการล้างแค้นเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อเหยียดหยามความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาและให้สาธารณชนเข้าใจว่าบาทหลวงนักบุญผู้เสียสละเนี่ยจริงๆแล้วข้างในมันคือฆาตกรต่อเนื่อง คินเดอร์แมนได้คุยกับพยาบาลจูลี่เพิ่มเติมและทำให้เขาตระหนักได้ว่าในร่างของชายลึกลับคนนี้ยังมีความรู้สึกนึกคิดของบาทหลวงเดเมียนซึ่งยังเป็นคนดีและพร้อมจะเสียสละตนเองเหลืออยู่ คืนต่อมานางพยาบาลที่อยู่เวรดึกนะครับก็โดนฆาตกรรมไปอีกคนหนึ่งและดรเทมเพิลก็ฆ่าตัวตาย คินเดอร์แมนจึงเข้าไปสอบสวนชายลึกลับอีกครั้ง แล้วในวันนั้นนะครับก็มีเด็กผู้ป่วยเข้ามาในโรงพยาบาลซึ่งชื่อคอนเนอร์ชื่อเขาก็สะกดด้วยตัว เค เหมือนกันสารวัตรคินเดอร์แมนจึงวางแผนเพื่อจะดูว่าใครเป็นฆาตกรที่สังหารคนในโรงพยาบาลโดยคินเดอร์แมนเข้าใจว่าศพต่อไปก็อาจจะเป็นเด็กน้อยคนนี้ที่ถูกฆาตกรรมแต่ท้ายสุดครับคินเดอร์แมนก็โดนปีศาจหลอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปีศาจมันตั้งใจจะไปฆ่าลูกสาวของสารวัตรคินเดอร์แมนตามที่มันเคยขู่ไว้เนื่องจากคินเดอร์แมนเนี่ยก็ไม่ได้บอกสื่อมวลชนตามที่มันเรียกร้องครับซึ่งในหนังอ่ะก็จะให้เราเห็นว่าปีศาจพาซูซูอ่ะมันสามารถสิงคนได้หลายคนในเวลาเดียวกันเพราะว่ามันมีหลายตนโดยอ้างตอนที่มันเคยถูกพระคริสต์ทำพิธีไล่ปีศาจในอดีต เหยื่อทุกรายตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับที่ถูกฆ่าตายเนี่ยไอ้เจ้าปีศาจพาซูซูอ่ะมันก็เอาวิญญาณของเจมินายเนี่ยสิงร่างคนในโรงพยาบาลทั้งผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับเพื่อออกไปฆ่าเหยื่อข้างนอก ตอนนี้ปีศาจพาซูซูมันก็เอาวิญญาณของเจมินายนะครับสิงเข้าไปในร่างของผู้ป่วยความจำเสื่อมให้ฆ่านางพยาบาลแล้วก็ปลอมตัวออกไปข้างนอกนะฮะเพื่อฆ่าจูลี่ลูกสาวของสารวัตรคินเดอร์แมนพอคินเดอร์แมนรู้ว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ในอันตรายเขาจึงรีบกลับบ้านแล้วก็พบผู้ป่วยซึ่งปลอมตัวเป็นนางพยาบาลเนี่ยอยู่ในบ้านของเขาขณะที่ปีศาจที่อยู่ในร่างของผู้ป่วยที่ปลอมตัวมานะครับกำลังจะฆ่าสารวัตรคินเดอร์แมนแล้วก็ลูกสาวเนี่ยบาทหลวงมอร์นิ่งเนี่ยซึ่งเป็นพระประจำโรงพยาบาลตอนนั้นน่ะก็เข้าไปทำพิธีไล่ผีในหอผู้ป่วยจิตเวชในห้องขังซึ่งมีร่างของเดเมียนอยู่พอดีเลย ทำให้ปีศาจพาซูซูมันต้องกลับไปยังร่างที่มันอยู่ ทั้งสารวัตรกับลูกสาวก็เลยรอดตายหวุดหวิดแต่ตอนที่บาทหลวงมอร์นิ่งนะครับกำลังทำพิธีไล่ปีศาจเนี่ยเขาก็เสียท่าให้กับพาซูซู หลังจากนั้นเนี่ยคินเดอร์แมนก็กลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อหาชายลึกลับอีกครั้งนะฮะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในห้องขังผู้ป่วยอ่ะก็คือบาทหลวงมอร์นิ่งอ่ะนอนแน่นิ่งอยู่แล้ว ทำให้สารวัตรคินเดอร์แมนเนี่ยตัดสินใจที่จะยิงร่างของเดเมียนทิ้งแต่พาซูซูไม่ยอมนะครับก็เล่นงานเขาเหมือนที่ทำกับบาทหลวงมอร์นิ่งในขณะที่ต่อสู้กันเนี่ย พาซูซูให้คินเดอร์แมนเห็นถึงนิมิตว่าบาทหลวงเดเมียนที่อยู่ในร่างเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานเพราะว่ามันใช้ร่างของเขาในการทำชั่ว บาทหลวงมอร์นิ่งอ่ะกลับมาได้สติก่อนหมดลมฮะเขาจึงรวบรวมกำลังศรัทธากับไม้กางเขนเรียกสติของเดเมียนให้ร่วมสู้ด้วย จิตใต้สำนึกของเดเมียนจึงตอบสนองและทำให้พลังของพาซูซูเนี่ยชะงักไปชั่วขณะครับคินเดอร์แมนที่หลุดพ้นจากพันธนาการของพาซูซูจึงตัดสินใจยิงร่างของเดเมียนทุกอย่างจึงสงบลง ก่อนตายเนี่ยสารวัตรคินเดอร์แมนได้ยินเสียงของบาทหลวงเดเมียนขอบคุณที่ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ The Exorcist ภาคสามเนี่ยก็เลยจบตรงนี้ครับ